จับปากกาขึ้นมาจำ บันทึกคำจากหัวใจ ฝากให้อ้ายพอได้อ่าน คนสอบฮักบ่ผ่านเลย มือบ่เรียบร้อย น้ำตาย้อยใส่นำ กลั้นจากความชอกช้ำมา อำลาพี่ด้วยลายมือ ฝากแต่โตหนังสือมาซอยงานวิวาห์ เป็นข้อความลายหน้า หากพอมีเวลา กรุณาหยิบขึ้นอ่าน ถือเป็นการส่งท้าย อวยพรอ้ายให้อยู่ดี